รีวิวของกินในแม็คโคร EP 2 มีอะไรบ้างไปดูเลยวู้ฮู้ซึ่งมีแต่ของฮิตๆที่เราเอามานะทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะว่าใครแบบว่าอยู่ในแฟนเพจแม็คโครอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าเหมือนเขาแบบว่าจะมีของมาแชร์กันแล้วก็จะมีของกินต่างๆมากมายซึ่งแม่ผมก็อยู่ในนั้นนะครับทุกคน และแม่เราก็ซื้อมาชิมซึ่งเป็นการดีเพราะว่าเราก็จะมากินด้วยนะครับทุกคนว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะทุกคนเคยเป็นไหมวันนี้กินอะไรดีไม่รู้จะกินอะไรกินแต่ของซ้ำๆเดิมวันนี้ถือว่าเรามาลองกินอะไรใหม่ๆมาทุกคนเริ่มเลยดีกว่าหลายคนสงสัยโฟกัสหายไปไหน โฟกัสป่วยโฟกัส หลับแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยดีกว่าวันนี้จะมี1 2 3 4 5 6 6อย่างมีอะไรบ้างไปดู ปึ๊บเห็นแล้วใช่ไหมทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ยเราต้องรีวิวให้ดูไม่ใช่เหรอไปเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยดีกว่าเริ่มจากนี่เลย ไดฟูกุช็อกโกแลตนะทุกคน อันนี้ของยี่ห้อนี้น่าจะไม่เคยกินนะเฮ้ย น่าจะมีความไส้นะเรียกอะไรมะพร้าวอ่ะใช่ไหมสีทองลองกิน มาใหม่อ่ะมาใหม่ นี่ก็จะมาเป็น ห่อแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มีทั้งหมดอยู่6ชิ้นนะทุกคนเราจะกินแค่ชิ้นเดียวนะนี่นะครับทุกคน แกะเลยดีกว่า โอ้ อุ้ยดมก่อน กลิ่นหอม เราจะมาบริมันก่อนนะครับทุกคนครับอุ้ยมันเป็น white chocolate เห็นปะ แล้วก็เป็นไส้มะพร้าวหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า white chocolate อะผมชอบกินมากทุกคน เฮ้ยอันนี้อร่อย อร่อยอ่ะ
มีรสอะไรบ้าง
มันก็จะมีไส้ช็อกโกแลตบางๆทำนะ คัมเบอร์พายรสแยมสตรอเบอรี่มันมีแยมสตรอเบอรี่แล้วก็มีความนมแล้วก็ความ white choc คือมันหวานกลมกล่อมอร่อยมาก ผมชอบมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราลองไปรีวิวอันต่อไป5 6 7 8 9 10โอเคเอาอันนี้แล้วกันทุกคน ต่อไปคืออันนี้เลยทุกคนคือ mini puff ไส้สตรอเบอรี่นะครับทุกคน เป็นยังไงลองดูแต่ว่ามันดูเหมือนจะมีหลาย layer นะ กินเป็นกันอย่างนี้กันหุ้ยผมชอบอ่ะ คือผมชอบความที่ขนมปังแล้วมันจะมีกลิ่นน้ำตาลอะไรเงี้ยมันจะกรอบๆทุกคน เห็นปะ เราฉีกกันเลย ว้าวเฮ้ย ดูดิ มีหลาย layer จัดน่าจะเป็นแบบบางกรอบนะถ้าเกิดกัดไปก็น่าจะนุ่มใช้ได้กินเลยกินแล้วนะทุกคนกินนะมันกินแล้วนะ อ่ะนะ กินนะเพราะว่าก่อนกินอร่อยอ่ะ อุ้ย แป้งเขาดีมากทุกคน มัน อร่อย อุ้ย แต่แยมสตรอเบอรี่คือแบบเข้มข้นมากๆอะทุกคน นึกถึงแบบกินปุ๊บหลับตานึกถึงสวนสตรอเบอรี่เลยทุกคน
อันนี้มันแป้งมันเป็นแบบซ้อนๆกันหลายๆชั้นใช่ไหม
ใช่แป้งมันมีแบบหลายชั้น คล้ายๆครัวซองใช่ไหมผมไม่รู้เรื่องขนมปังเหมือนกันนะแต่ว่า มันจะเป็นชั้นอย่างนี้ทุกคน ไอ้อันเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยผมชอบมาก
มันก็จะกรอบๆอย่างเงี้ย
อร่อยอ่ะ นี่ก็คือ <coughs> ชื่อมันอยู่ไหนนะ โคโค่นัทมัทฉะเค้กมัทฉะมะพร้าวจัดไป สายมัทฉะน่าจะชอบนะทุกคน ส่วนผม กินได้หมดถ้าผมหิวจัดไปครับ เริ่มกินกันเลยว้าวสีขาวเต็มไปหมดแต่เราจะมาดูข้างในก่อน เฮ้ย อันนี้เป็นแป้งเหรออ๋อแป้งมัทฉะ ตักกันเลยแล้วกัน โอ้ นี่ทุกคน ขนมปังจะเป็นอย่างนี้ ขนมปังเป็นมัทฉะแล้วก็จะมีครีมมะพร้าวนะทุกคนลองกินดู มะพร้าวแบบหวานกำลังดีอะทุกคน แล้วก็มัทฉะนี่คือแบบกลิ่นไม่ได้แรงนะกลิ่นมันจะแบบอ่อนๆนิดนึงด้วยความน่าจะเป็นด้วยแบบขนมปังอะไรอย่างเงี้ย แต่ชอบมะพร้าวอะมะพร้าวคือแบบ หวานแบบละมุนลิ้นมากทุกคนคือกินปุ๊บลอยเลยอะ อร่อยเนี่ย อันนี้ต้อง ลองเก็บไปให้ที่บ้านเรากินอันนี้อร่อยมาเฮ้ยเหลือแค่3อย่างแล้วทุกคนเอาอะไรก่อนดีอะ ทุกคนลองทายว่าผมจะหยิบอันไหน ผมจะหยิบอันนี้ครับทุกคนคุณเดาผิดผมจะหยิบอันนี้ <laughs> นี่ก็คือ อะไรเนี่ยบราวนี่ชีสเค้กสตรอเบอรี่ crumble จัดไป ผมขอแกะก่อนนะครับทุกคน มันน่าจะเป็นแบบบราว <laughs> มันน่าจะเป็นบราวนี่แหละเขาเขียนว่าบราวนี่นะทุกคน นี่อุ้ย ดูดิสตรอเบอรี่แบบดูสีแดงรสชาติน่าจะจัดจ้านน่าดูแต่ผมอยากรู้ตรงนี้ก่อนมันเป็นบราวนี่ยังไง แป้งนุ่มนะ อ๋อบราวนี่อยู่ข้างล่างนี่ทุกคน เห็นไหม นี่ตรงนี้ คือข้างบนเป็นชีสเค้กข้างล่างเป็นบราวนี่นี่เองทุกคน ตักกับสตรอเบอรี่3อย่างนี้รวมกันเข้ามาในปากรสชาติอะไรเป็นยังไง กินเลย สตรอเบอรี่เข้มข้นมากเลย นะทุกคนผมกำลังหารสชาติมันอยู่ ครีมชีสก็จะเปรี้ยวๆอีกแต่ผมชอบกินนะ ครีมไม่ใช่ครีมชีสชีสเค้กมีความเปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยแบบนี้ก็จะมี ความช็อกโกแลตของเขาอะคือตอนนี้มันแบบ ผมว่ามันลงตัวนะสามอย่างเนี้ยลองกินไหม ลองกินไหมผมว่าผมชอบนะ ชอบกิน เนี่ย ต่อไปขนมปังไส้กรอกราดซอสซัมยังนี่เลยไก่ตัวนี้ทุกคนใครเคยกินมาม่าเผ็ดจะรู้ดีนี่เลยมา ดูซิว่าขนมปังกับซอสเผ็ดของเขามันจะเข้ากับขนมปังหรือเปล่านะปกติเราก็จะชินกับการกินแบบว่ามาม่าของเขาใช่ไหมทุกคนแต่ครั้งนี้เราก็จะมา กินกับขนมปัง ผมจะลองเอาช้อนตัดหั่นก่อนนะครับทุกคน อุ้ย อ๋อนี่ไส้กรอกอยู่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีซอส ของเรามีชีสด้วยนะความจริงแต่ว่าผมทำตกไปเยอะเลย <laughs> โทษที ผมขอลองกินกับซอสก่อนได้ไหม คือมันจะคล้ายๆกับซอสพริกนะแต่ว่าอันนี้มันจะเผ็ดแบบ ตามสไตล์เกาหลีอะทุกคน มันก็นี่ <laughs> ไส้กรอกแอบอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่เขาก็จะแบ่งเป็นละ4 ชิ้นเห็นไหม อันนี้ไส้กรอกน่าจะอยู่นี่นะ แอบอยู่ มีทั้งหมด4 ชิ้นไส้กรอกลองกินดีกว่า คน ไส้กรอกเขาดีมากทุกคน คือ มันกรอบนอกกันทุกคนแล้วนุ่มในอ่ะผมชอบมากเลย ตอนนี้มันก็เหมือนจะเริ่มมีความแบบ เผ็ดๆนิดนึง แต่มันยังไม่ได้เผ็ดมากนะ มาสุดท้ายนี้ครับกับเค้กกล้วยหอมครีมชีส นี่ ได้ก่อนนะ ขออ่านอีกที กล้วยหอมครีมชีสโอเคถูกแล้ว แล้วก็มันเหมือนจะมี choc chip นะทุกคนนี่เปิดฝามา คือกินตั้งแต่เด็กอะทุกคนเค้กกล้วยหอมมันชอบกินมากเลยก่อนไปโรงเรียนนะ นี่ มันน่าเป็นครีมชีสนะทุกคน ลองแบบ ตัดก่อนได้ปะ ไหนดูซิว่ามันเป็นยังไง โอ้นี่เลย
โอ้ยกินคำใหญ่เลยวิม
ไม่ให้ดูเฉยผมจะกินตรงส่วนครีมชีสแล้วก็ตรงเค้กกล้วยหอมนะแล้วก็ choc chip แบบว่าอลังการงานสร้างทุกคนโอ้โหคำนี้ กินคำเดียวไม่ต้องพูดเลย ใหญ่เกิน
อืมพูดเลยไงอร่อยจัด
อร่อย
อือหือ อือหือ
มาทุกคนหลังจากที่ผมได้กินคำใหญ่เข้าไปโอเคครีมชีสเนี่ยมันจะมีความเค็มนิดๆแล้วก็ เค้กกล้วยหอมมันทุกคนมันนุ่มมากแล้วก็มันหอมจริงๆนะได้กลิ่นกล้วยด้วย มันคือเค้กกล้วยหอมแล้วก็ส่วน choc chip เนี่ยถ้าเกิดตอนแรกอ่ะกัดไม่โดนไม่รู้สึกอะไรแต่พอกัดไปปุ๊บมันมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตมากๆอ่ะทุกคน มันอร่อยดีนะเข้ากัน ไปหาซื้อกันครับทุกคน และต่อไปนี้ผมจะมารีวิว อาหารว่างกัน หมดแล้วครับทุกคนโอ้ บอกเลยครับว่าของในแมคโครยังมีอีกหลายอย่างให้เราไปตามเก็บนะครับทุกคนครับแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยกินอะไรของแมคโครหรือว่าเคยกินแบบที่เราซื้อมาในคลิปนี้หรือว่ามีแบบไหนที่แนะนำก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ลืมกดแชร์กดไลค์เจอกันคลิปหน้าทุกคน โฟกัส หายป่วยหรือยัง การหลับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน